หวัดยะลาเองก็มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
โดยตั้งเป้าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าครอบคลุมแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มแรก
ค่ะ
อ่าซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนั่นเองที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือบุคลากรด่านหน้า
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากลุ่มนี้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
หนักเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้พาไปดูการเปิดใจกันบ้างไปฟังเสียงนะคะของบุคลากรด่านหน้าที่ศูนย์ฉีดวัคซีนจังหวัดยะลา ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าศูนย์แห่งนี้ให้บริการนะคะตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมาที่เปิดศูนย์อาคารศรีนิบงให้มีการฉีดวัคซีนเนี่ยที่ตรงนี้ค่ะให้บริการประชาชนมากถึง หนึ่งแสน คนเลยนะ
โอ้โฮ เยอะทีเดียวนะคะ
อ่าใช่ค่ะ พาไปดูบรรยากาศกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเวลาร่วมกว่า หก เดือนนะคะ ที่อำเภอเมืองยะลาได้เปิดหน่วยบริการฉีดวัคซีนค่ะ ป้องกันโควิด สิบเก้า เริ่มเปิดค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งอาคารที่เปิดก็จะอยู่บริเวณภายในศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา เป็นศูนย์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดยะลา ที่ให้มีการฉีดวัคซีนกับประชาชน รวมๆกันแล้วค่ะ ตลอด หก เดือนเนี่ย มีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการณศูนย์แห่งนี้มากกว่า หนึ่งแสน คนเลยค่ะสำหรับศูนย์แห่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำงานแบบบูรณาการร่วมกันค่ะ มีตั้งแต่แพทย์พยาบาลไปจนถึงเจ้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่เทศบาล อสม แล้วก็ฝ่ายปกครอง แล้วก็อส วันหนึ่งค่ะ ก็จะมีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคน สำหรับในจุดฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะมีทั้งพยาบาลที่มาจากโรงพยาบาลยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา หมุนเวียนกันไปค่ะ ผลัดกันเข้ามาทำงานฉีดวัคซีนให้ประชาชน โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะสามารถให้บริการสูงสุดได้ สี่พัน คน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะ ทางศูนย์แห่งนี้อาจจะปิดไปหลายครั้งที่ปิดไปไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยนะคะ คุณณัฐยา
ค่ะ
แต่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการฉีดวัคซีนเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการนั่นเอง ทำให้ศูนย์แห่งนี้ก็อาจจะต้องปิดตัวบ้างในเรื่องของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อ และก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะไปกักตัวทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ขณะที่ล่าสุดถึงแม้ว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อจะน้อยลง แต่ทางศูนย์แห่งนี้โรงพยาบาลยะลาก็ยังอยากที่จะเปิดศูนย์ไปก่อนไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วน แล้วก็มั่นใจว่าสถานการณ์ดีขึ้นจริงๆ ซึ่งขณะนี้ผู้ที่จะมาใช้บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของการฉีดวัคซีนวัคซีนค่ะแบบบูสเตอร์โดสมากกว่าเข็มแรก รวมทั้งฉีดวัคซีนเข็มสองเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ นางสาวจุฑามาศทองราชนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษก็บอกว่า สำหรับปัญหาที่ผ่านมาในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการจูงใจ เชิญชวนโน้มน้าวให้หรือว่าให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในการเข้ารับการฉีดวัคซีน
ค่ะ
ซึ่งส่วนความเสี่ยงเนี่ยก็มาจากการติดเชื้อคิดอยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีโอกาสติดเชื้อได้ค่ะ หลักการใหญ่ก็คือให้ทีมงานป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด แต่ทุกคนก็มีแรงใจที่จะทำงานค่ะ ก็อยากให้เป้าหมายประชาชนจังหวัดยะลาได้รับวัคซีนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ แม้จะเหนื่อยแต่ทุกคนก็ภูมิใจค่ะ ซึ่งภาพรวมที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ